สวัสดีครับ ตอบคำถามเกี่ยวกับกฎหมายแรงงานและประกันสังคม EP 103 ผมทำสัญญาต่อปีต่อปีบริษัทส่งตามมาตรา 33 ให้ ถ้าไปทำงานต่อบริษัทอื่นยังทำมาตรา 33 ได้หรือไม่ครับ ก็อยู่ที่อายุของคุณครับ ถ้าอายุคุณยังไม่ถึง 60 ปี คุณไปทำงานที่ไหนก็แล้วแต่ที่คุณไปเป็นลูกจ้างเนี่ย คุณก็ต้องเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 ครับ หน้าที่ของนายจ้างเนี่ยเขามีหน้าที่ที่จะต้องแจ้งเข้าอยู่แล้ว คือนายจ้างเก่าเนี่ยเวลาที่คุณออกนายจ้างเก่าก็แจ้งออก พอไปเข้านายจ้างใหม่นายจ้างใหม่ก็แจ้งเข้านะครับ ออกก็แจ้งออกเข้าก็แจ้งเข้า ยกเว้นว่าคุณไปเข้างานตอนอายุเกิน 60 นายจ้างใหม่จะไม่สามารถแจ้งเข้าได้นะครับ แต่ถ้าอายุไม่เกิน 60 ยังไงก็เป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 ครับ รวมไปถึงคุณเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 อยู่แล้ว แล้วคุณไม่ได้ออกจากงานแม้ว่าอายุคุณจะเกิน 60 ไปแล้ว คุณก็ยังเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 33 ครับ ขอบคุณสำหรับคำถามนี้ด้วยนะครับ ใครที่จะถามคำถามเข้ามาใหม่ ก็ขอเชิญที่คลิปพื้นที่ตั้งคำถามครับ แล้วเราพบกันใน EP ถัดไป สวัสดีครับ